บอกขึ้นเวทีผมก็ได้ดูสภาพเป็น้องข้างหลังนะก็บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆก็อยากให้ทุกคนที่อยากบำรุงผิวบำรุงผิวหน้าผิวกายหรือว่าอยากดูแลตัวเองครับก็มาเชิญชมได้นะครับว่าที่ละารูแลสุภาพยอมรับนะว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยไม่ต้องมุ่งก็ได้ใช่เออยอมรับก่อนนะเนี่ยผมเป็นคนไม่ค่อยเด้อกความเป็นชายอะไรแต่ว่าหลังๆอ่ะช่วงหลังๆเลยเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพอเราทำทกอานตอนนี้มันต้องแบบ พอกังก,กายเงี้ยการความคิดยังว่าเราต้องสั่งการทาาคีแล้วก็เวลานอนก็เหมือนกันจริงๆก็เลยแบบเพิ่งมาช่วงหลังๆเนี่ยบุ๊คการดูแลตัวเองเลยให้กอดูแกล้งเป็นทางเลือกหนึ่งเลยหรือเปล่าสอับใช่เป็นทางเลือกหนึง่งเพราะว่าคือสุดท้ายมันก็ถ้ามันดูให้เราสดชื่นขึ้นดีขึ้นอะม,ม,มันก็ดีสำหรับเรา่องเ้ออ่ะไม่ต้องพูดถึงหน้าแต่บางทีแบบเอ่อวิตามินเข้าหีบอะไรสุดท้ายเราก็อยากกินของที่มีวิตามินใช่ไหมการดิ้บเข้าไปใน ครับก็ฝากให้ก้าวด้มานะครับเป็นในทางเรื่องหนึ่งนะครับทุกคนนะครับก็บอกเลยว่าด้วยครั้งนี้ก็เป็นแบรนที่ตดองการดูโลกแล้วครั้งนี้ก็มาจัดที่ไทยเป็นที่แรกนะครับก็คือเป็นโอกาสพีเศษมากๆก็ใครที่อยู่แถวนี้หรือออกว่างแถวนี้อยากให้มาสำรับชมอันนี้จริงเพราะว่ามันครบวงจรในการดูแลเรื่องผิวหน้าหรือว่าหลายอย่างดิวอรอยคอลลาเจนเติมเข้าไปแล้วก็มันทําให้เราแบบเพิ่มความมั่นใจของเราในการใช้ชีวิตก็ฝากก้าวได้มากเลย วันนี้มาออกอีเวนได้แบบว่าร่วมก,กับแฟนๆด้วยนา,งงนานไหมที่ถกที่หากหายใยการได้บอกว่ามีแฟนๆมาร่วมกิจกรรมด้วยเลยอ๋อนานๆครับเพราะว่าไม่ได้ออกอีเวนแบบอีเวนที่เจอเแฟนมีกิจกรรมบาเวทีหรือว่าได้สามารถเจอใ,ใกล้ๆไม่ค่อยแล้วหลังๆแล้วก็จะมีแบบเป็นแบบทำคอนเทนต์เฉยๆซึ่งวันนี้ก็ดีใจมากๆแล้วก็เอาิจส่วนตัวคือดีใจที่มันจัดตรงมาแล้วก็เพราะผมไม่ได้มาแล้วก็นานมาก ปกติคุณจะไปออกงานช็อปงานอะไรดีมากกว่าใช่มใช่ใช่ใช่แล้ววันน้จะเป็นแทนแล้วผมว่าแบบคือผมก็ไม่ค่อยมาปละก้อนอะไรแล้ววันนี้ก็แบบไหนๆก็มาแล้วว่าจะแบบคือผมมีอย่างหนึงที่จะซื้อคือพวกเค5อะไรก็อยากซื้อเค5ก็เลยน่าจะไปเดินีพอดีมีแพลนจะช็อปปิ้งไม่พอดีทำงานเสร็จก็คือช็อปเลยนี่น่าใช่เอาเป็นไงล่ะกิจกรรมของสำคันนี้แบบมีไทยมีไทยทำอะไรกิจกรรมวันนี้สนุกแบบ ไม่คือด้วยความเป็นคายคบแต่เราไม่คิดว่ามันสนุกขนาดนี้น<ช>เพราะว่าคือด้วยความมันพูดงคำเจาะจงไม่ได้แต่ว่าคำานี้มันจะวนเวียนอยู่ในการดูแลผิวแล้วก็จะมีบางคำที่ไม่ได้เกี่ยวที่พูดมาเหมือนกันแล้วแต่ว่าคือด้วยความสโคปมันกว้างแต่ว่าเราก็มีวิธีใบที่แบบสามารถให้เขารับรู้ได้แล้วก็ทดสอบความสามารถประมาณหนึ่งเรียกว่าอยากออดอีเวนต์ที่แบบเจอแฟนจริงไหมอยากนะมันเหมือนได้เติม พลังอินท uh, ร ope, s <S ีย์เราเพราะว่าคือส่วนใหญ่ความจริงผมก็เป็นคน introvert แหละแต่ว่ารู้สึกว่าอินโทรเวิร์ t มานานมากเลยนะแล้วอยากออกไปเจอสังคมบ้างเหมือนกันเลยแล้วพอได้ออกมาก็รู้สึกว่าแบบความจริงมันรู้จริงๆมันก็ต้องเป็นเรื่องสังคมนะแต่ผมก็เป็นคนฝปายอ่ะอยู่แต่ในห้องเลยเฮ้ยแต่ตอนนี้เพื่อนอินโทรเวิร์ t เราหนีเราไปแล้วเป็นคนนะใครอ่ะคุณมานี้ไงอ๋อแล้วพี่อนนี้เป็นอินโทรเวิร์ t อ่ะอ๋อเหรอเฮ้ยแต่ว่าไม่หลอกเขา introvert เราไม่ค่อยคุยกับใครหรอเนาะยังไงซีเราแต่ก็ดูอินเทอเร์ด็ยู่นะตอนจะไปคันนี้เป็นยังไงได้ได้สองสามล้านเฮ้ยได้ไปดูแอบไปดูว่าเป็นยังไงบ้างก็ช่วงนี้ครับยิ่งเจอที่ไหนดีพี่สกายบอกเพราะว่าบางทีเราไปทำงานที่ตึกเขาก็ต้องซ้องนะก็มีไปแอบดูโชว์เขาบ้างบอกเลยว่าไม่คิดเหมือนกันนะว่าแบบ อะไรแปลกมาค้าพระความสามารถแล้วพี่อันนี้กับพี่สกายก็ทำแบานด้ดีมากอะไรแต่ว่าเจอวันนี้ไม่ได้เป็นแต่ว่าพรุ่งนี้ว่จะเป็นมีว่าจะไปดูเพราะจะให้มันมนาะเป็นไงบ้ากหลายคนบอกว่าแบบว่านานนี้ดูแบบว่าเปลี่ยนไปจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราในฐานะที่แบบว่าเฮ้ยอยู่ด้วยกันมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาเปลี่ยนไปอะเอาจริงๆะนะครับเคยผมกับพี่บินอนะคุยกันว่าเพิ่งเจอกันแล้วก็คุยว่าความจริงอ่ะหลายๆคนบอกเฮ้ยทำไมพี่ยันนี่ดูน่ารักขึ้นหุ้จริงนะ เขาเขาเป็นแบบนีู้่แล้วขนาดอยู่ด้วยกันเมื่อก่อนที่แบบขายซีรีส์ด้ยวยกันหลายๆคนสิสามที่คนอะไรเงี้ยพี่คนนี้เป็นคนน่ารักจริงๆค <c oughs> ออือเขาจะเป็นผู้ชายเสียงโทจริงๆ <c oughs> แต่ว่าบางคนเน่ไม่รู้เขาคิดว่าแบบแต่งตัวใส่เสื้อนานเขาจะเป็นคนดุหรอเปล่าแต่ว่าเขาเป็นคนแบบนี้จร <c oughs> ิววงๆเราก็ยอมรับว่าเราก็แปลกใจเหมือนกันนะช่วงที่รู้จักแรกๆว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้คนหนึ่งที่ยังมีหน้ารักได้เยอะขนาดนี้จริงๆก็เลยตอนเนี้ยก็เลยไม่แปลกใจที่แฟนๆอยากมองที่ ตอนนี้เขาอยากกลับไปแบดแต่ว่าเขาแบบว่าไม่มีใครมองเขาแบดอีกแล้วจริเฮ้ยแต่ว่าพวกผมก็มองได้ไม่ต้องกลัวครับก็ก็มีอ่วยเขาทางแบดบ้างอะไรอยู่เวลาแบบเขาจะขึ้นคอนเสิร์ตเขาจะอะไรเราแบบเราได้เจอกันก็ได้บอกไปพี่อันเนี้ยแบดนะอันนี้ก็น่ารักอะไรประมาณนี้ ในมุมมองรอบไหนเขาเป็นไงกับพี่เซี่ยมพี่สกายบอว่ามันก็มีแบบเฮ้ยหลายโมเมนต์นะที่เป็นการแอบถ่ายมาแบบบินกับบินก็แอบ,บสกิดสกิดกันตลอดลอ๋อเป็นจริงน่ารัก <c oughs> คือผมผมก็ไม่ได้ยังไงเีผมไม่ได้ไดูมมดแบบเราเราก็ไม่ได้ดูคุตจินอะไร <c oughs> ใช่ไหมแต่ว่าเราว่าพี่สกายพี่อยนน่างนี้น่ารักจที่น่ารักแบบด้วยความเป็นความภาพอะไรด้วยตามตัวเรื่องนะครับ ลดเง่อนด้วยเรื่องมันคือผมลดก็คือเป็นวัยรุ่นมีทะเลาะกาันแต่ว่าความมิตรภาพมีความรักแนวเพื่อนอะไรอย่างนี้ร,รมมู้สึกว่าตัวซีร,รมมีส์ก็สนุกมากแล้วแล้วพอเป็นเคมีสอ,องคนน,คนีน้ซึ่งนอกก็รู้สึกว่าผมน่ารักจรแล้วก็ในมุมของผมแล้วก็แบบหลายๆคนนะครับก็รู้สึกว่าเออพี่นนี้เป็นคนที่น่าจะให้คนอืนนนน่นผมเคาะมาที่สุดก็อยากให้ทุกคนเห็นเพราะว่าพี่นนี้เขาเป็นคนน่ารักจริงทีนี่มวกีแบบไปเชียร์เขาค้ม เขาแบบมั่นใจขึ้นมาได้เหมือนนกัะไรก็น่าจะให้กำลังใจงั้นขอถามหน่อยซีรีส์ความวันนี้เป็นยังไงแบบขั้นตอนไหนแล้วก็ซีรีส์เรื่องลิฟท์เดย์ใช่ไหมครับใช่แค่ตายก็ใกล้เสร็จแล้วเรือไปถึงสิบคิวก็ยอมรับว่าเหนื่อยเรื่องนี้เพราะว่ามันก็ชาทายให้ความสามารถนิดนึงด้วยความมันเป็นแบบเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องความตายอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนรอบๆตัวก็จะมีอการ วัติเกตเกิดขึ้นตลอดมันก็ทําให้แบบเหมือนตัวตัวละครมันโผล่ความรู้สึกที่มันกามาแล้วกดดันไปตลอดเวลาก็ยอมรับว่าเรื่องนี้เครียดแต่ว่าก็รู้สึกว่าผมก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ทุกคนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยสีดามากเยอะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาได้ดีไหมแต่ว่าก็ก็รู้สึกที่จะทําได้ในประสบการณ์เท่ทนานี้แล้วล่ะแล้วเรื่องนี้ไกล้เข้ามากับกัน อย่างเขาเปอะไรคือเขาเข้ามาปุ้งแล้วเขาได้เลยเพราะว่ามันก็เลยแบบเหมือนกล้ามเนื้อร่างกายเขาจำไปหมดแล้วละครต้องเซ็ตเขาเป็นการตัดต่อวเข้าเซ็ตเขาได้ตัวละครมีมีมีความเป็นแบบนั้นก็คือคูณเล่นเล่นกันก่อนเข้าเซ็ตซีนที่เครียดเล่นพอ5-3-2พอ5-3-2ฟุ้งเขาเครียดแต่ผมก็ยังเล่นอยู่เลยเออเออ The Sum เบอร์ชีพของเราไม่ยึงแล้วและแมันมีได้เรียน แต่ว่ามันอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้มันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเนี่ยความรู้สึกนี้คือสซ่เขาเรียกว่าอะไรโซบทบาทไปแล้วความรู้สึกนี้คืออารมณ์จริงๆนี่ส่วนอแล้วพอเราเราเห็นกับสิ่งที่มันโปรเฟชชั่นอลอย่ใกล้ตัวเราก็ยอมรับว่าเราก็จะมีบางอันที่เราสังเกตแล้วลองมาทําแล้วมันได้พัฒน,นาขึ้นก็มีโดยวที่เราไม่ต้องแบบ ยาจริงๆเพราะว่ามันเป็นบทที่เล่นกับความรูเสึกเยอด้วยความแบบตัวละครมันก็เออครอบครัวก็เสียชีวิตไปหมดแล้วก็พอมีแฟนก็เสียชีวิตอีกมีนังเอกมีเพื่อนอะไรก็เสี่ยงคนก็ตายใช่มันเลยมันเป็นเรื่องที่เล่นกับความรูสมากกว่าหรือว่าเรามีแบบบทปากอะไร่อยๆเ่กตาจังหวิโอ้จริงแต่ว่าบทเนี้ยถ้าสุดท้ายบอกว่าทำไม้ดีคนไม่รู้สึกว่าเรา ไปได้หลายอย่างเนยนะเพราะว่ามันคือมันคือเป็นบทที่แทบจะกกมืดดำที่สุดที่เราพอจะรับบทได้นะมันก็เลยเก็บไปใส่ใน,นแบบบทบาทต่อไปที่ฉากไหนมันต้องใช้ความมืดความแบบความดิ่งอะไรงียก็เอาไปใช้ได้เรนเราว่าเราน่าจะได้รับชุมประมาณกันกนะกจะประมาณนั้นนะประมาณช่วงๆนั้นเลยโอเคให้ดีกว่าคนครับก็ฝากลิฟเดย์นะครับแก่ตายก็ใกล้จะอ่อนแล้วครับแล้วก็ฝาก ฝากอะไรอี่มีคนดู้กันก็ฝากซีรีส์ของ GMMTV ตอนนี้แล้วกันนะก็มีซีรีส์มากมายหลายรูปแบบก็อยากให้เข้าไปดูยังไงเปิดช่องแล้วสนุกแน่นอนแล้วก็วันแก้ตายใกล้จะมาแล้วแต่มันจะเครียดหน่อยนะแต่ว่าถ้าสดใสมากมากแล้วก็มันก็เครียดได้ครับก็แล้วมีอะไรเดี๋ยวอัปเดตกันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนบ่ากนะครับ Welcome to Star Society